เดี๋ยววันนี้ครูดานิจะมาสอนทำสบู่น้ำมันธรรมชาติ 100% นะคะหรือสบู่ handmade สบู่ทำมือนั่นแหละแล้วแต่ใครคนจะเรียกกันแต่วันนี้ครูดานิจะทำแบบ CP นะคะ CP คืออะไร CP คือสบู่กวนเย็นที่เวลาเราทำสบู่เสร็จแล้วเราจะต้องผึ่งไว้สัก1เดือนเราถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ อันนี้น้ำมันครูดานิชั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราจะทำเล่นลายค่ะเล่นลายโดยใช้สมุนไพรครูดานิจะใช้สมุนไพรเปลือกมังคุดนะคะกับสมุนไพรขมิ้นชันนะคะแล้วตัดสีด้วยไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะสีขาวนะคะเป็นสบู่ ใช้แล้วผิวสะอาดสดชื่นฟองเยอะเช่นเดิมนะคะแต่ทำแบบ CP นะคะใครอยากได้สูตรนี้นะคะในสูตรนี้ครูดานิมีสอนนะคะในคู่มือเล่มนี้คือสบู่น้ำมันธรรมชาติใครอยากจะทำสบู่น้ำมัน แบบพื้นฐานได้ทำเป็นนะคะคุณมาดูเล่มนี้เลยนะคะครูดานิมีสอนทุกอย่างนะคะแล้วก็คุณสามารถทำได้เลยแค่คุณมีคู่มือเล่มนี้เพราะอะไรเพราะครูดานินี่มีทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเรียบร้อยเลยให้คุณทำว่าขั้นตอนนี้ชั่งน้ำมันเทน้ำด่างเทโซดาไฟคนๆแล้วก็เทครบถ้วนแค่มีคู่มือเล่มนี้คุณก็ทำสบู่น้ำมันธรรมชาติได้แต่ถ้าใครอยากจะมาเรียนตัวเป็นๆเจอตัวครูดานินะคะเพื่ออะไรมาเรียนกับครูเนี่ยเพื่ออะไรคุณจะได้สังเกตนะคะว่า เนื้อสบู่แบบนี้นะถึงใส่สมุนไพรได้อุ้ยปั่นเท่านี้นะถึงจะใส่น้ำหอมได้อุ้ยปั่นแบบนี้นะถึงจะเทได้มันจะได้ไม่เร่งเทสนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้อุณหภูมิ ได้หรือยังนะคะ อุณหภูมิได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเทลงไปเลยนะ เทลงไป เทน้ำด่างลงไปค่ะ น้ำด่างก็คือ นะคะน้ำด่างก็คือ ครูดานี่ก็คนนะคะคนหรือว่าใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้นะคะ นะที่ปั่นมาปั่นได้นะคะหรือว่าคนให้เข้ากันได้นะคะแล้วแต่ นะคะถ้าใครไม่มีที่ปั่นนะคะก็คนแบบนี้แต่มันก็จะนานหน่อยอะค่ะแต่ถ้าเรามีที่ปั่นมือถืออะค่ะมันจะแป๊บเดียวมันก็จะขึ้นเนื้อแล้วนะคะขึ้นรูปแล้วนะคะมันก็จะแบบว่าเหมาะสำหรับเป็นสบู่ได้มันก็จะข้นขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะจะได้ไม่เสียเวลาในการปั่นนะคะเดี๋ยวเรามาปั่นดูนะคะปั่นนิดนึง นะเนี่ยเขาก็จะขึ้นแบบนี้ ต้องปั่นนานเพื่ออะไร เราเพื่อดูเนื้อค่ะเนื้อสบู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเท นะ ไปเทผสมกับ เราจะไปเทในนี้ อันนี้ผสมเปลือกมังคุดนะคะเราก็เทลงไป อันนี้เป็น ขมิ้นชันนะคะแล้วก็เทลงไป อีกอันหนึ่งนะคะก็จะผสมอีกอันหนึ่งเพื่อตัดสีนะคะครูดานี้ก็จะคนนะคะคนให้เขาเข้ากัน ประมาณแบบนี้ ให้ผงขมิ้นเข้ากับสบู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเปลือกมังคุดใช่ไหมคะสรรพคุณของเปลือกมังคุดเขาช่วยเรื่องอะไรเขาช่วยเรื่องสิวค่ะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวได้ดีนะคะ เขาก็จะขึ้นเปลือกมังคุดเนี่ยจะทำให้สบู่เร่งเทสได้เร็วมากเลยนะคะเขาเริ่มข้นแล้วเห็นไหมคะ นี่ก็ใส่ไปที่เหลือครูดานี้จะใส่นี่ค่ะไทเทเนียมไดออกไซด์เป็นสีขาวมองเห็นไหมคะจะได้ตัดกันได้ดีนะคะสวยงามนะคะ ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะคะ ขาวที่เราชอบนะคะก็ปั่น เข้ากันเดี๋ยวเรามาเทกันเลยค่ะนะคะเราเดี๋ยวเล่นลายนะคะเล่นลายแบบไหนนะคะง่ายๆนะคะวิธีเล่นลายของครูดานี้ง่ายๆนะคะ เรามาดูกันเลย โมนะคะนี่เป็นขนาดทดลองเช่นเดียวกันนะคะมองเห็นไหม ขั้นตอนแรกนะคะใส่ สีขาวลงไปก่อนณมุมนี้นะคะณมุมเฉียงแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาเรียกลาย swirl ค่ะลาย swirl ใส่ไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่สี เหลืองขมิ้นชันอีกนิดนึงนะ ใส่ลงไป ปึ๊บ ประมาณแบบนี้เห็นไหมคะนี่คือการทำสบู่ CP เล่นลายง่ายๆนะคะโดยใช้สมุนไพรนะคะ ก็ใส่นิ้วไป ง่ายๆทีนี้เราก็ใส่สีขาวลงไปอีกค่ะสีขาวเราใส่มุมนี้นะคะ จะหกนะคะ ไม่ต้องกลัวหกนะคะ เราก็ใส่สี ขำตัวเองค่ะ จะใส่นี้ลงไป นี่ไหมคะเล่นลาย นะเราก็ใส่ ก่อนที่เราจะใส่เราก็คนนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเขาจะเร่งเทสเร็วมากสมุนไพรอะค่ะเขาจะเร่งเทสเร็วมากก็ใส่ลงไป นะ ทีนี้ นี่ใช่ไหมเราก็ใส่ตรงกลางค่ะ ก็ใส่ตรงกลางออกไป ก็ใส่ลงไป อีกรอบหนึ่งนะคะรอบสุดท้ายนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะมองเห็นไหมคะ ก็กลับไปนี่นะคะ เราอาจจะลบนิดนึงแล้วก็เช็ดนิดนึงค่ะนะคะเช็ดนิดนึงให้เขาสวยงามนะ นี่เราก็เทด้านนี้ลงไปค่ะปึ๊บ นี่ เดี๋ยวเราไว้แต่งหน้าด้วยก็ได้นะคะ อุ้ย แล้วมันหกมันตกนะคะ <laughs> นี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใส่ ขมิ้นลงไป อันนี้ธรรมชาติ 100% เลยนะคะใส่ผงสมุนไพรล้วนๆนะคะ ใส่มะขามลงไป เอ้ยเปลือกมังคุดนะคะเปลือกมังคุด ใช่มะขามเปลือกมังคุด โอเค นี่เสร็จแล้วนะคะเราก็เหลือนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยนะคะเคาะให้เขาแบบว่าเนื้อเขาเนียนๆนะคะเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะครูดานิจะใช้วิธีการ นะคะ แบบนี้ด้วย นะหลังจากเราที่ทำลายเสร็จไปแล้วนอกจากตรงนี้ครูดานิมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะครูดานิจะใช้ลายตรงนี้นะคะ เป็นการทำลายของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปค่ะปึ๊บหนึ่ง ปึ๊บสอง ปึ๊บสามปึ๊บสี่ นี่ นะรูดไปเลย ลายเขาเรียบร้อยแล้วก็ปึ๊บปึ๊บนิดนึง ทำลายข้างในนะคะเดี๋ยวว่าพอตัดมาก็ดูอีกทีนึงค่ะว่าลายเขาเป็นยังไงสวยงามนะแน่นอนนะคะ อันนี้เหลือนิดหน่อยข้างในนะคะเราก็มาขูดขูดใส่ลงไปนะคะทำลายข้างหน้านะคะให้มันสวย ไป ถ้าเผื่อไม่ใส่ถุงมืออย่าทำแบบนี้นะเพราะว่าการทำสบู่CP อะค่ะมันยังมีเขาเรียกว่าอะไรยังมีโซดาไฟอยู่ในเนื้อสบู่นะคะมันจะทำให้ระคายเคืองผิวมันจะให้ทำแบบผิวยิบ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 แบบนี้อย่าทำนะคะต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะเป็นการป้องกันนะคะ ได้ดีที่สุดนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะอันนี้เหลือเศษๆนะคะตอนนี้ก็เอามา ทำใส่ข้างหน้าใส่ไงก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเป็นลายสวยงามแน่นอน นะ เดี๋ยวเราทำลายสวยงามแน่นอน ทำลายสวยงามเป็นไง นะเดี๋ยวเราเอานี่มา ลายสวยงามของเราข้างหน้านะคะ เราก็ทำเป็นรูปนี่ เงี้ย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 นี่คุณก็จะได้ลายดอกไม้สวยงามเห็นไหมคะ สวยไหมคะ คุณอาจจะทำนี่พอแล้วสวยงามนะคะ ครูดานี้ก็จะทำการบ่มสบู่นะคะ ประมาณ1คืน การบ่มสบู่ของครูดานี้ก็จะใช้ฟิล์มยืดแบบนี้นะคะ เป็นฟิล์มหนอมอาหารนะคะ หาซื้อได้ที่แมคโครก็ได้นะคะ เอามาปิดนะคะ เอามาปิด พอดีของครูดานี้มันอันใหญ่นะ นี่แบบนี้ปิดไปเลยนะคะ ปิดไปเลย นะ ปิดไปเลย เนี่ยก็ตัดตัดตัดนะ ปิดปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นการบ่มสบู่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มาตัดพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะคะ ว่านี่เขาก็เริ่มแข็งนะคะตัดพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าลายจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูนะคะ การทำสบู่ CP เราจะต้องระมัดระวังนะคะ สบู่เนื้อสบู่กระเด็นถ้าโดนผิวเราเนี่ยมันจะยิบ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 ได้นะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ใส่ผ้ากันเปื้อน ใส่ผ้าปิดจมูก ใส่ถุงมืออย่างนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าคุณมาเรียนกับครูดานิ นะคะ คุณจะได้ ความรู้เกี่ยวกับการทำสบู่ที่ลึก และเทคนิคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย